ครับการดูแลใส่ปุ๋ยก็ไม่ยากครับถ้าเทียบกับหมอนทองนะครับลดปุ๋ยลงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดน้ำลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปลูก ทุเรียนพันธุ์หนามดำครับให้ได้ผลผลิต เหมือนหมอนได้เลยครับผมดอกไหนที่บานวันแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดครับมันจะไปติดวันหลังๆวันสามวันสี่ตอนที่มีปริมาณดอกจำนวนมากหนามดำนะครับ ใครที่ไม่เคยปลูกนะครับมาดูไว้ครับว่าหนามดำน่าปลูกไหมนะครับ อันนี้นะครับการออกดอกเป็นครั้งที่สองนะครับอายุห้าปี ออกดอกที่อายุสี่ปีนะครับ ปลูกด้วยทุเรียนเสริมรากนะครับความสูงประมาณเมตรยี่สิบ เมื่อก่อนก็ต้นละประมาณห้าร้อยบาทครับ ต้นนี้นะครับ ดูดอกครับการให้ดอก ดูทรงกิ่งของเขานะครับ กิ่งก้านก็แข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับถึงจะอ่อนกว่าหมอนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเราสามารถโยงครับ โยงขึ้นได้หมด เราไว้กิ่งก็ไว้ให้ balance กันนะครับผมเพื่อที่จะได้ ไม่ เสียสมดุลของต้นนะครับ ส่วนต้นนี้อาจจะดูแปลกๆนะครับบางคนมาดูว่าอ้าวทำไมทุเรียนมีรูครับ ตอทุเรียนมีรูครับอันนี้เกิดจากการเสริมรากครับอันนี้หนึ่งตออันนี้สองตอนะครับ ก็เกิดการ เลี้ยงกันขึ้นไปก็เกิดความแข็งแรงนะครับผม ตอเดียวก็ปลูกได้นะครับไม่ใช่ว่าปลูกไม่ได้นะครับตอเดียวก็ดีครับแต่ว่าความคงทนแข็งแรงอาจจะสู้สองตอไม่ได้นะครับการเจริญเติบโตก็อาจจะด้อยกว่ากันหน่อยนึงนะครับ
พี่ณัฐคะมีคนถามมาว่า ควรเลือกปลูกแบบไหนระหว่างรากเดียวกับสองราก
ได้ครับตามกำลัง ทุนของท่านนะครับถ้าตอเดียวต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเสริมรากเข้าไปก็อาจจะเป็นสองร้อย สองร้อยห้าสิบครับก็อาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่าการที่เป็นต้นเสริมรากนะครับคือเหมือนกับว่ารากหลายอันนะครับมันก็จะดูดอาหารได้มากขึ้นยึดเกาะได้มากขึ้นก็สร้างความแข็งแรงให้กับต้นนะครับแต่ทั้งเสริมรากและไม่เสริมรากนะครับถ้าท่านไม่รดน้ำรดน้ำน้อยรดน้ำไม่เพียงพอให้อาหารไม่พอมันก็ตายได้แล้วก็ไม่โตได้เหมือนกันนะครับผม
พี่ณัฐคะอย่างต้นนี้จะแต่งดอกอีกไหมคะ
ต้นนี้เหรอครับ น่าจะรอแต่งตอนที่เป็น ไข่นกกระทาเลยครับตอนนี้ยังไม่แต่งครับ ถ้าติดน้อยเกินไปการผสมเกสรอะไรก็อาจจะทำได้ยากกว่าแล้วก็ การ โอกาสของการเลือกไว้ลูกเนี่ยเพราะบางทีช่วงที่บานวันแรกๆนะครับดอกไหนที่บานวันแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดครับมันจะไปติดวันหลังๆวันสามวันสี่ตอนที่มีปริมาณดอกจำนวนมากครับอย่างกิ่งเนี้ยที่ติดมาเนี้ย อันนี้ก็ต้องเลือกแล้วว่าจะเอาตรงไหนถ้าจะเอาตรงนี้ไว้ก็ต้องยอมมาตรงนี้ไว้ หรือจะเอาตรงนี้ก็ต้องตรงนี้เลย ถ้าไว้สองที่แบบเนี้ยบางทีมันจะเลี้ยงยากนะครับถ้ากิ่งแบบนี้ ครับการดูแลใส่ปุ๋ยก็ไม่ยากครับถ้าเทียบกับหมอนทองนะครับลดปุ๋ยลงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดน้ำลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปลูก ทุเรียนพันธุ์หนามดำครับให้ได้ผลผลิต เหมือนหมอนได้เลยครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับลองหาไปปลูกกันดูนะครับผมต้นพันธุ์ต้นเล็กก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับต้นโตก็หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ